สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่อำเภอบรบือพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือครับสิพามาหาแนวกินแลงพี่น้องเอ้ยตลาดคลองถมอำเภอกุดลังซีแยกโสคุณเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแล้วกลับไปกันเลย พี่น้องครับสิพาไปเยี่ยมยามพ่อค้าแม่ขาย พี่น้องทางอำเภอกุดลังเฮาปุ้ยดอกบัวไหมพ่ออันยังพ่อนี่เฮ้อขนมน้ำหมากโอ้ยเอาขายดีนะพ่อเด้อแม่อุ้ยสำบายแต่ว่า <laughs> แม่ค้าขายทุเรียนเอานะครับอีพ่ออีแม่ข่อยครับยางจะน้อยพี่น้องครับมื้อนี้ฝนตกลิ้นพี่น้องครับเอาให้ขายดีสุรานเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาฮอดแล้วก็ไปเลย พี่น้องครับปาตู การอยู่การกินอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับอีพ่ออีแม่ร้านค้าร้านขายนะครับทางกุดลังเฮานะครับมีทุกวันอังคารได้อพี่น้องเด้ออุ้ยบักงอแม่เป็นตาแซ่บแต่ว่า ใส่กอกพี่น้องครับเอาให้ขายดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผักมี4ใบนะครับอีพ่ออีแม่ข่อยครับให้ขายดีทุกร้านพี่น้องครับ พี่น้องทางอำเภอกุดลังสี่แยกโสคุณเด้อนะครับมีทุกวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อตลาดนัดคลองถมของเพิ่นพี่น้องครับอาหารการอยู่การกินก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มีสูนแนวพี่น้องครับคือทอดบ้านยาวๆเลี้ยวเนาะเอาให้ขายดีทุกร้านพี่น้องครับความหักความแพงนี่คือวิถีชีวิตพี่น้องครับอุ้ยลาบเป็ดเป็นตาแซ่บแต่ว่า <laughs> มันแม่นสิได้ลาบเป็ดบ่กินแลงมื้อนี้เนาะเอาให้ขายดีพี่น้องครับไปเรื่อยๆพี่น้องครับมื้อนี้ฝนตกลิ้นแม่เป็นจังได๋สวัสดีครับได้หยังมามื้อนี้มีบ่แม่ลาบไก่ย่วง <laughs> โอ้ยติเอาได้หยังแม่โอ้ยอีแม่แอดมินนี่นี่นะครับบ่จะเป็นลาบบ่จะเป็นอาหารการอยู่การกินสมปลาจอมแล้วแซ่บขนาดนี้ดิอีแม่นี่เอานะครับลาบเป็ดเราคนให้ได้พี่น้องนี่นะครับสดๆใหม่ๆนะครับ ขนมนมเนยมีครบเบิดพี่น้องครับอีพ่ออีแม่ทางอำเภอกุดลังครับมื้อนี้ทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือครับได้มาเยี่ยมยามถามข่าวครับมองใดมีตลาดเฮาก็สิไปหันละพี่น้องเนาะ <laughs> ถือว่า ส่งเสริมการขายนะครับส่งเสริมร้านค้าชุมชนให้ขายดีเด้อพี่น้องเด้อกำไรมันก็บ่ซ้ำใดดอกแม่นบ่พี่น้องว่าแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันมีความสุขพี่น้องครับอีพ่ออีแม่พ่อได้ซื้อขนมนมเนยให้ลูกให้เต้าพ่อได้ให้ลูกไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเอาให้ขายดีสุกคนเด้อแม่ขายหยังขายหมกโอ้ยขายดีแต่ว่าเอาแม่ถึงฝนตกลิ้นติแม่ <laughs> หมกกับซุปหน่อไม้เอาให้ขายดีเด้อแม่เด้อนะครับเอาอีพ่ออีแม่ข่อยครับมาซื้อได้พี่น้องเด้อซอยซื้อ ซอยสนับสนุนแน่นะครับร้านค้าร้านขายชุมชนของเฮาตลาดนัดคลองถมช่องที่นี่อำเภอบรบือครับกสิไปเบิดสุมองกันละบ่ได้เรียกมองไปดอกพี่น้องครับไปเบิดนะครับอีพ่ออีแม่นะครับอุ้ยขนมเฮาแม่เป็นตาแซ่บแต่พ่อทอดใหม่ๆนะครับอีพ่ออีแม่ให้ขายดีทุกร้านนะครับ นี่คือนะครับความเป็นอยู่ของอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับใส่กอกอีสานนะครับให้ขายดีได้ใหญ่เด้อนะครับสุราษฎร์นั่นแหละพี่น้องนะครับนี่คือตลาดแม่บักทุเรียนด้วยจักบาทนี่ เอาว่าแม่ทุเรียน <laughs> บักมี่ติโอ้ย ว่าเป็นแบบทุเรียนที่ดอกเว้ยเนาะ <laughs> เอาแตงโมแตงโมพี่น้องเอานะครับแตงโมเด้อให้ขายดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา อีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> เจ้าหัวยังใหญ่เจ้าขายหยังขายสมงวติ <laughs> เอานะครับให้ขายดีได้ใหญ่เด้อนะครับเอาฝนตกลิ้นพี่น้องกับธรรมดาพี่น้องสิมายางหลายอยู่เด้ฝนตกค่ำสะก่อน ฝนตกใส่แรงใส่ไงนะครับโอ้กบแม่ปลาดุกนี่เอาไปลาบก็อย่าคักเนาะแม่เนาะเอาให้ขายดีทุกร้านครับพี่น้องครับอันนี้เป็นข้าวขาหมูนะครับหมูพะโล้นะครับเอาให้ขายดีนะครับโอ้แสดงว่าอาหารการอยู่การกินนี่นะครับหลากหลายนะครับอีพ่ออีแม่ครับตลาดนัดคลองถมของพี่น้องทางอำเภอกุดรังเฮาแม่ขายยังแม่นี่ ขายแหนมขวกโอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องครับนี่เฮ็ดเอาได้พี่น้องนี่นะครับมันจะเป็นทอดกล้วยปอเปี๊ยะพุ่น <laughs> ขายดีป่ะแม่ โอ้ยน่าฝนตกความตีแม่เอาให้กำลังใจครับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องกันยางอยู่ได้พี่น้องครับ พี่น้องกันยังยางอยู่เพราะว่าฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะหาเนาะไปกินแรงดิผู้ลางคนก็ขี้คร้านเฮ็ดซื้อไปกินสำเร็จโลดกินแล้วก็นอนมื้ออื่นก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาให้ขายดีทุกคนพี่น้องครับโดนัทโอ้เป็นไหนใหญ่แค่แน่เนาะเอาให้ขายดีได้พี่น้องเด้อนะครับร้านค้าร้านขายนะครับทุกร้านนั่นแหละพี่น้องครับมีทุกวันอังคารนะครับเย้เอาข่อยคือเห็นเจ้าอยู่คลองถมบรบือเจ้าคือมาสุมองเด้อ เอาให้ขายดีได้ใหญ่เด้อก๋วยจับเส้นสดพี่น้องครับนี่นะครับร้านนี้แซ่บเด้เจ้านี่ก็แซ่บพี่น้องครับนะครับประจำอยู่คลองถมมื้อนี้มากุดลังพี่น้องครับมาพอกันคือเก่านะครับให้ขายดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีพ่ออีแม่ข่อยครับผลหมากผลไม้นะครับมื้อนี้มันฝนตกจังน้อยครับเพราะว่าพายุเข้าเด้พายุเข้า 2-3 มื้อพุ่นเด้พี่น้องนะครับเอานะครับเฮ็ดจังใดก็มาขายคือเก่านะครับย่านพี่น้องบ่ได้กินเด้นะครับฮอดมื้อนัดเฮาก็มานะครับให้ขายดีครับช่องที่นี่อำเภอบรบือครับส่งเสริมการขายส่งเสริมร้านค้าชุมชนอีพ่ออีแม่ตลาดนัดคลองถมเฮาไปเบิดพี่น้องครับบ่ได้เรียกมองไปเด้นะครับว่าจะมีตลาดครับเฮาลงจอดท้ายรถบ่ยากครับ <laughs> ถือว่า อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับนี่นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจจักน้อยพี่น้องทางอำเภอกุดลังสี่แยกโศกคุณไฟแดงนี่แหละพี่น้องครับ มีทุกวันอังคารได้พี่น้องเด้อสำหรับตลาดใหญ่เพิ่นกะมีทุกวันที่8นะครับอีพ่ออีแม่นะครับวันที่8แต่วันที่9ครับวันที่9เลยเนาะแม่นบ่แม่วันที่9เลยเนาะ นะครับลงเก่ามาโลดพี่น้องครับเอาให้ขายดีพี่น้องครับอีพ่ออีแม่คอยนะครับนี่พี่น้องครับพี่น้องก็ยังย่างอยู่เด้นะครับปลาเผาหอมๆนะครับฝากต้อนให้คุณพ่อคุณแม่นะครับมากินแรงน้ำกันนะครับเอานะครับทีมไทยใช่พี่น้องนะครับฝนตกลิ้นพี่น้องนะครับให้อีพ่ออีแม่ขายดีสุขุสุคนนะครับความหักความแพงนี่ความเป็นอีสานวิถีชีวิตพ่อค้าแม่ขายนะครับให้ขายดีให้ร่ำรวยสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือครับส่งเสริมการขายให้พี่น้องร่ำรวยกันไปสำบายดีสวัสดีครับ